เสื้อไม่สวย ไม่สวยใช่ปะ
ถอดไม่ถอดดีถอดไม่
เปลี่ยนเลยชุดไม่สวย
ถอดใจ
โอเคแต่ปะโอ้ยคนดูเยอะมาก
ข้างหลัง
ตรงนี้สวยไหม
ข้างหลัง ข้างหลัง
ตรงนี้สวยไหม
เห็นไหมหรอ
ตรงนี้สวยแล้ว
กูเขาเห็นมึงถอดอะ
ถอดแล้ว
ถอด ถอดเสื้อ
ไม่ถอดค่ะ ไม่
เขียนชื่อสิ
สีขาวสวยกว่าโอเคใส่สีขาวก็ได้ ว่าจะไปลงไปเล่นน้ำอ่ะ โอเค ถอดละเหมือนเดิมแล้ว เมื่อขอลิปกูหน่อยดี
นะ
ส้มจ๋า ขอลิปหน่อย
จริงเหรอหรือมึง
ลิปกูอ่ะ
จะไปอยู่ปะวะ
น่ารักมากขอบคุณค่ะ เย่ ไหน user นี่ไง
ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยเป็นหนู
พี่โน้ตส่ง
มากเลยแหละ
พี่โน้ตคะส่งของ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นปะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมรอยสัก เห็นปะ โอ้ยดีอ่ะ เอ้ยขอบคุณค่ะ ไม่ใส่เสื้ออะไร อยากนกแสก นกแสก สิ
อะไรวะ ปั๊มปตท
ดูหุ่นเลยนะน่ะ คนไหน <coughs> แหบสี เสียงแหบจริง
ไอ้ เอาน้ำสองสับ
มีโรคไหม มีโรคไหมเจ็บคอมากเลยอ่ะ
น้ำสองสับ
ฮะ
น้ำสองสับคือไม่เห็น
ยังวันปากเหรอ เอามาให้หน่อยดิ ไม่เสียงมันแหบอ่ะ มันนั่งคุยแล้วเสียงมันแหบอ่ะ จริงๆนะเสียงมันแหบ เสียงแหบหมดแล้วจริงๆเสียงแหบหมดแล้ว ไม่ไหวแล้วจริงๆ เห็นยังวันปากเสียงจะไม่แหบหรอก
ไม่
ครับ
ไม่ปาก
ที่ตาลูก
ลิ้นเลย
อืม
นะโต ใส่ ไม่โตก็ดีได้โสดอยู่ รักลูกอะไรอยู่ที่ลงอ๋อไม่ได้ พูดเหมือนใจสวยปะ
โอเคค่ะ มาแล้ว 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 โอเค ดีขึ้นมากเลย เมื่อกี้บ้วนปากมา เห็นไหม
พอแล้ว
อะไรอ่ะ อ่านไม่รู้เรื่องอ่ะ เปลี่ยน แห้ง แห้ง แห้งมากค่ะ ขอบคุณพี่เฮงนะคะ ไหนใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้โฟม นมผง
เราอยู่แบบเพราะเราอยู่ที่
เออ พี่อาร์ตเร็วๆ พี่อาร์ต พี่อาร์ตมาช่วยทำมาหากินเร็ว แห้งอย่างเป็ด ไม่ต้องอิจฉาค่ะ ไม่ต้องอิจฉาค่ะ
ถอด
ขอบคุณพี่เฮงค่ะ
ไม่ถอดแล้ว
ไม่ต้องอิจฉานะคะ เอาหุ่นให้เอากูก่อนค่ะ ค่อยมาด่ากูเนาะ แล้วเวลาด่าเนี่ย ไปวิจารณ์ตัวเองก่อนว่าดีหรือยัง ว่าเป็นสมควรไปติเขาไหม แล้วก็ดูสารรูปด้วยว่าตัวเองดีพอแล้วเหรอที่จะไปติคนอื่นเขาอะ ขายาวมาก ถ้าเหม็นเหี้ยๆ นะคะ ก็ออกไปเลยค่ะ นี่ไม่ทำ